มาจากกรุงเทพจนถึงเชียงใหม่ ก็อาศัยซึ่งแรงศรัทธา ความเชื่อมั่นตามหลักพระพุทธศาสนา จะพากันน้อมนำมาถวายผ้าป่าบังสกุลจีวร เป็นสังฆทาน เพื่อให้เป็นบุญญาธิการกุศลผลบุญที่จะ ให้ได้รับซึ่งความสุขเกิดขึ้นแก่ตน การที่ทุกท่านทุกคนมีความตั้งใจมุ่งมั่น สร้างคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนนั้น ก็อาศัยซึ่งว่าเรามีบุญบารมีมาแต่ชาติอดีตหนึ่ง สองมีผู้ชักชวนตักเตือนแนะนำสั่งสอน ชักจูงให้เข้ามา ปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนา เพื่อให้ชีวิตของเรามีคุณค่ามีประโยชน์เกิดขึ้น พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ว่าบุคคลเราเกิดขึ้นมานั้น ถ้าหากไม่ได้พากันสร้างคุณงามความดีอะไร บุคคลนั้นจะมีอายุ จนถึงเฒ่าถึงแก่ ก็ตาม เมื่อไม่มีคุณงามความดีเป็นที่พึ่งก็ถือว่าชีวิตผู้เกิดขึ้นมานั้นเสียเปล่าประโยชน์ ไม่ได้รับประโยชน์อะไร นี่เป็น ทางที่เสียหาย ไม่ได้อะไรในชาติที่เกิดมา ทั้งๆที่ได้พากันมาเกิด พบหลักพระพุทธศาสนา ว่าทำดีนั้นทำให้มีเกิดความสุขเกิดขึ้นแก่ตนและบุคคลที่ใกล้เคียงก็ดี การทำชั่วทำบาปมีความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งตนและบุคคลที่เข้ามาอยู่ใกล้ตนเองด้วย เมื่อหากพระพุทธศาสนาสอนให้รู้ดีรู้ชั่วอย่างนี้แต่เขาก็ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเอาคุณงามความดี ก็เลยตายจากคุณงามความดีเสียเปล่าประโยชน์เฉยๆบุคคลที่ไม่ได้ทำอะไรไว้ในชีวิตที่เกิดมานั้น ถ้าหากบุคคลได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์แล้วเป็นผู้โชคดีแล้ว พร้อมได้ทั้งมาพบพระพุทธศาสนา ศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้พากันไม่ประมาทขวนขวยสร้างคุณงามความดี ตั้งแต่ทำบุญทำทานการกุศลบริจาคเจือจาน แผ่ส่วนบุญเจือจานให้บุคคลอื่นมีความสุขกับตนด้วย ถือว่าบุคคลนั้นทำบุญในขั้นต้น เมื่อทุกคนมั่นใจในบุญในกุศลตนเองทำ ก็พากันขยันรักษาศีล เป็นผู้มีศีลมีจริยานธรรมมีคุณธรรม อันเป็นธรรมของมนุษย์จะทำเมื่อบุคคลมีศีล เป็นที่พึ่งของตนแล้วก็ยังพากันขวนขวยฝึกฝนอบรมจิตใจของตน เพื่อให้จิตใจสงบระงับเป็นสมาธิ ได้มีความร่มเย็นเป็นสุขความสงบเกิดขึ้น ก็เป็นบุญมากขึ้นตามขั้นตอน เมื่อจิตใจสงบดีแล้วก็พากันมาพิจารณาดูโลกนี้ พิจารณาด้วยเป็นผู้มีสติปัญญาว่าคนเราเกิดขึ้นมานั้นอยู่กันอย่างไรที่สุดไปที่ไหนทั้งสังขารภายในและภายนอก เมื่อมีปัญญาเกิดขึ้นเช่นนี้รู้จักว่าคนเราเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยมาเป็นหนุ่มเป็นสาวมาถึงท่ามกลางคนจนเฒ่าจนแก่ ถึงที่สุดแล้วก็คือล่วงลับดับตายไป เมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้มีสติปัญญา เมื่อมองเห็นเช่นนี้แล้วก็เราเกิดขึ้นมาเราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่งของเรา ถ้าผู้ใดทำไม่ดีก็ได้พึ่งในสิ่งที่ไม่ดีเพราะการทำ เป็นเหตุไม่ดีผลออกมามันก็ไม่ดี ถ้าหากเราทำเหตุดีผลออก มามันก็ดีมีความสุข เมื่อเข้าใจเช่นนี้แล้วเราก็เลยพากันสร้างแต่ความดีเหมือนพวกเราท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เป็นผู้มีความตั้งใจจากกรุงเทพมหานครจนถึงจังหวัดเชียงใหม่มาถึงวัดอรัญญวิเวกนี้ อยู่ในที่สงบเป็นสถานที่ของครูบาอาจารย์ปฏิบัติมา ในทุกวันนี้ก็รักษาเพื่อให้มีความสงบ เมื่อทุกท่านได้พากันมาถวายผ้าป่าบังสกุลจีวรแล้ว ก็ตั้งใจอยากฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อจะได้นำเอาคำเทศนั้นไปประพฤติปฏิบัติตนฝึกฝนอบรมตนให้เกิดเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นแก่ตนสมว่าเราเกิดขึ้นมาเป็นคนพุทธศาสนา พวกเราท่านทั้งหลายถือว่าชีวิตของเรามีคุณค่ามีประโยชน์ได้สร้างความดีไว้ แม้หากเราเกิดขึ้นมาแล้วอย่างนี้จะเกิด เจริญวัยใหญ่ขึ้นมาจนถึงเฒ่าถึงแก่ก็ดี หากล่วงลับต่อไปเราก็มีที่พึ่งของเราคือบุญคือกุศลเป็นที่พึ่งจะเกิดชาติใดภพใดก็จะเป็นผู้ มีทรัพย์สมบัติที่พวกเราได้บริจาคเอาไว้ นั้นบริจาคพระพุทธรูป แทนสารูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดชาติใดภพใดก็จะได้เป็นผู้มีรูปทรงสวยหนึ่งเกิดชาติใดภพใดก็จะได้พบพระพุทธศาสนาหนึ่ง เกิดชาติใดภพใดก็ดีจะได้ชักพาคนอื่นให้เลื่อมใสในพระศาสนาหนึ่ง นี่เป็นอานิสงส์ บุคคลทานเครื่องนุ่งห่มบริจาคทานเอาไว้ เครื่องนุ่งห่มเป็นเครื่องประดับประดาให้คนสวยงามเกิดชาติใดภพใดจะได้รูปงามหนึ่ง เกิดชาติใดภพใดก็จะมีเครื่องนุ่งเครื่องห่มสะดวกสบายไม่ ทุกข์ยากลำบากหามาใช้สบาย บุคคลบริจาคอาหารการกินนั้นเกิดชาติใดภพใดจะได้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ และมีอาหารการกินสมบูรณ์ไม่อดไม่อยากไปเกิดอยู่ที่ไหน บุคคลบริจาคยารักษาโรคภัยไข้เจ็บก็ดีเกิดชาติใดภพใดมาตั้งแต่เล็กจนถึงเฒ่าถึงแก่ ไม่ได้กินอยู่กินยาไม่ได้เข้าโรงพยาบาลร่างกายสุขภาพสมบูรณ์ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ อยู่สบายเป็นอานิสงส์ บุคคลจะบริจาคเครื่องกำจัดความสกปรกแฟบสบู่ก็ดี เครื่องชำระมาล้างความสกปรกทั้งหลาย เกิดชาติใดภพใดจะได้ผิวพรรณผุดผ่องเกลี้ยงเกลาสะอาดหมดจด นุ่มนวลเป็นอานิสงส์ของผลบุญ บุคคลบริจาคล่ม กันแดดกันฝนไปอยู่ที่ไหนย่อมมีที่พักพาอาศัยสะดวกสบายเป็นอานิสงส์ของผลบุญ บุคคลบริจาคเงินทองเงินเพราะ เราบริจาคฝังไว้ในศาสนาแล้วเรียกว่าปัจจัย เราจะซื้อเครื่องนุ่งเครื่องห่มเราก็ต้องอาศัยเงิน เราจะซื้ออาหารการกินมาบริโภคให้ร่างกายแข็งแรงมีความสุขก็ต้องอาศัยเงิน เราจะซื้อบ้านซื้อช่องซื้อรถซื้อเรือก็ดีซื้อสิ่งของใช้ภายในบ้านอำนวยความสะดวกให้พวกเรามีความสุขก็ต้องอาศัยเงิน เวลาเราไม่สบายจะไปหาแพทย์หาหมอซื้ออยู่ซื้อยาพยาบาลตนเองให้ระงับดับทุกขเวทนาหายไปได้รับความสุข ก็ต้องอาศัยเงิน เหตุฉะนั้นเงินพระท่านจึงเรียกว่าปัจจัย ปัจจัยแปลว่าเครื่องบำรุงร่างกายให้อยู่มีความผาสุกหากทุกคนมีเงินสมบูรณ์แล้ว มีเงินเพียงพอแล้ว ก็จะซื้อสิ่งของทั้งหลายเหล่านี้ มาอำนวยความสะดวกให้เรามีความสุขอันนี้เป็นอานิสงส์ผู้บริจาคเงินทองเอาไว้ พวกเราท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่เราได้สร้างคุณงามความดีนั้น เรียกว่าฝังไว้ในบวรพุทธศาสนา หากเราพากันเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอยู่ก็ตามแต่มันก็ได้รับความสะดวกสบาย ในวัตถุทั้งหลายเหล่านี้ที่ดังได้กล่าวมานั้น ถ้าบุคคลไม่มีแล้วมันก็เกิดความทุกข์ยากลำบากว่าทุกข์ยากลำบากไม่มีสมบัติอะไร การอยู่การกินก็ทุกข์ยากลำบากไปหมดก็เกิดบ่นว่าแต่ทุกข์ทุกข์อยู่ตลอดนั่นเอง นั้นก็ตนเองไม่ได้สร้างบุญเอาไว้แต่ชาติอดีตที่ผ่านมา เกิดในชาตินี้จึงมีความทุกข์ยากลำบากเช่นนั้นเหมือนบางบุคคลอยู่ในกรุงเทพก็ตามเชียงใหม่ก็ตาม เราก็เห็นคนทุกข์คนจนกันมาก แต่บางบุคคลนั้นเกิดขึ้นมาเป็นคนเหมือนกันแต่ว่าร่ำรวยมั่งมีสีสุขที่อยู่พักพาอาศัยก็สบาย อาหารการกินก็สบายมียานพาหนะไปที่โน่นที่นี่ก็สบาย ทำไมเขาจึงสบายก็อาศัยซึ่งบุญกุศลนั่นเองที่เขาสร้างสมอบรมเอาไว้ทุกคนนั้นจึงมีความสุขเกิดขึ้นเฉพาะตน บุญกุศลทั้งหลายที่เราสร้างสมอบรมเอาไว้เป็นสมบัติของตนไม่ใช่สมบัติของบุคคลอื่น พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ฝังไว้ในศาสนาอย่างมั่นคง บุคคลที่สร้างความดีเอาไว้นั้น แล้วก็ปลอดภัยด้วย หนึ่งทายกผู้บริจาคทานนั้น เอาไว้แล้วโจรภัยโจรจะปล้นซื่อดังแค่ไหน ก็ไม่มาปล้นเอาบุญเอากุศลจากดวงใจของบุคคลที่สร้างบุญเอาไว้บุญก็อยู่ที่ใจ นี่ฝังไว้ดีแล้วปลอดภัย อุทกภัยน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองก็ดีพัดพาสิ่งของไป ก็ไม่พัดบุญพัดกุศลออกจากดวงใจของทายกผู้บริจาคทานเอาไว้บุญก็อยู่ที่ใจอย่างเดิม อัคคีไฟไฟไหม้บ้านไหม้เมืองก็ดี ทรัพย์สมบัติทั้งหลายอย่างอื่นฉิบหายไปหมด แต่ไม่สามารถจะ ไหม้บุญกุศลจากดวงใจของบุคคลไปได้บุญก็คืออยู่ที่ใจคือความสุข ราชภัยพระราชามหากษัตริย์จะมีอำนาจแค่ไหน ก็ไม่สามารถจะมาลิบเอาบุญเอากุศลจากดวงใจของทายกผู้บริจาคทานเอาไว้ไปได้บุญก็อยู่ที่ใจของคนนั้น ถ้าเราพูดแล้วง่ายๆว่าใครกินใครอิ่มใครทำก็ใครได้ รับความสุขนั่นเอง อาจถึงเหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายคนที่เขาไม่ได้มากับพวกเรา เขาก็ไม่ได้อิ่มใจว่าได้มาทำความดีเหมือนอย่างพวกเราเขาเรียกว่าใครกินใครอิ่ม ใครใช้ก็รับความสุขของบุคคลนั้น นั่นแหละบุญจึงเป็นสิ่งที่ได้รับในเบื้องต้น เราทุกคนไม่ต้องใจร้อนว่าทำบุญแล้ว ก็อยากได้เร็วๆอันนั้นมันเป็นเรื่องของกิเลส บุญนั้นมันให้เมื่อได้ทำแล้วมันมีความสุขใจมันได้แล้วเบื้องต้นคือความสุขใจว่าตนเองได้สร้างความดีมีที่พึ่งฝังไว้ในศาสนา และปลอดภัยจากภัยทั้งสี่อย่างนั้นอย่าง สมบูรณ์ นี่พวกเราทุกคนคิดเช่นนั้นแล้วก็จะ มั่นใจว่า คุณงามความดีนี้ฝังไว้อย่างมั่นคง ไม่เสื่อมคลายหายไปไหน เหตุฉะนั้นหากทุกคนมาเข้าใจในการสร้างความดีเช่นนี้และเรื่องกรรมอย่างนี้ เรียกเป็นพุทธบริษัทในพระพุทธศาสนา ความเชื่อมั่นตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า บุคคลนั้นจะมีชีวิตอย่างที่มีคุณค่าสูงมีประโยชน์มาก บุคคลที่สร้างความดีเอาไว้นั้น เราทุกคนพากันหมั่นขยันสร้างแต่ความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตน เขาเรียกว่าทรัพย์สมบัติเป็นอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์สมบัติที่ดี ที่เราจะควรให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนให้ได้ การที่บุคคลสร้างคุณงามความดีทั้งหลายนั้น มันก็รวบรวมลงไปหาที่ใจนั่นแหละ ใจมันมีความสุขก่อน เดี๋ยวก็มันก็มีความสุขกายก็เรียกว่าสุขกายสุขใจ ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทุกคนก็พึงมีความปรารถนา เมื่อเรามีความปรารถนาแล้ว เราก็ควรที่จะสร้างคุณงามความดีอยู่บ่อยๆเพื่อให้เป็น นิจเหมือนพวกเราคิดถวายผ้าป่าบังสุกุลจีวรนี้เป็นสังฆทาน คำว่าสังฆทานนั้นได้บุญมากอย่างไร ก็ได้บุญมากตรงที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีจิตใจกว้างขวางเจือจานทั่วไปเช่นอาหารการกินก็ดีของใช้ก็ดี แจกแบ่งแก่ภิกษุสามเณรเจือจานทั่วไปให้รับความสุขมากๆเมื่อมีความสุขมากๆหลายท่านหลายองค์แล้ว บุญมันก็ได้มาก ศรัทธาผู้ทำบุญได้มากก็เรียกว่าสังฆทาน แบบนี้ถ้าหากปุคลิกทานนั้นได้บุญน้อยเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุเราบริจาคทานไปแล้ว จิตใจของเรานั้น จะถวายเฉพาะบุคคลเดียวเขาเรียกว่าปุคลิกทาน ถ้าถวายเฉพาะบุคคลเดียวก็ให้คนเดียวใช้ไม่ให้องค์อื่นใช้ไม่ให้คนอื่นกินไม่ให้คนอื่นฉันเป็นพระเณร เขาเรียกว่าใจของเรานี่มันแคบ มันเป็นปุคลิกทาน บุคคลที่ใจแคบนี้เพื่อนก็ไม่มีเพื่อนใกล้บ้านก็ไม่มีหมู่ฝูงไปที่นู่นที่นี่ก็ไม่มีเพื่อน เพราะอะไรภาษาเขาเรียกว่าคนตนี แต่ไม่คิดว่าเป็นตนีไปหมดหรอกแต่ทำบุญไปได้อยู่แต่มันตนีอยู่ที่ใจว่าใจมันไม่กว้างขวาง เมื่อใจไม่กว้างขวางมันก็มีเพื่อนน้อย เมื่อน้อยมันก็มีกำลังน้อย นี่มันจะตรงนี้เอง ถ้าจิตใจของเรากว้างขวางแล้วมันก็มีเพื่อนมากมีอาหารเพื่อนก็ได้กินมาก จะทำบุญบ้านก็มีเพื่อนมาในงานบุญมากจะทำบุญวันเกิดเพื่อนก็มามากจะทำอะไรเพื่อนก็มาช่วยมาก การที่ช่วยมากมันเองมันมีกำลังทำอะไรทุกอย่างถ้าหากมีกำลังแล้ว มันก็สามารถที่ทำของนั้นให้สำเร็จ เปรียบเทียบเหมือนเรามีสตางค์นี่แหละมีเงิน ถ้าหากเรามีเงินมากเพียงพอแล้วเราสร้างอะไรสร้างบ้านก็ดีซื้ออะไรก็ดี มันสำเร็จตามเป้าหมายของตนเองตั้งเอาไว้ มันก็เกิดความสบาย ถ้าหากเรามีเงินน้อยเราจะสร้างอะไรมันก็ทำไม่ได้สร้างบ้านก็ไม่ได้ซื้อรถก็ไม่ได้ซื้อของใช้อันราคาแพงก็ไม่ได้ มันก็ขัดข้อง ก็ฉันนั้นเหมือนกันที่บุคคลเป็นคนตนี คนตนีเราคิดดูสิ มีเงินมากอยู่แต่จะทำบุญนี้ยากจะทำได้ แบ่งให้ลูกให้หลานก็ยากจะให้เขา คนมาขอทานก็ไม่ให้ นั่นคือว่าตนีแล้วมัจฉริยะความตนีใจมันแคบอย่างนั้นไม่กว้างขวาง นั่นเราเห็นกันมากคนชนิดนั้นตนีเกินไป แต่พวกเราก็หัดการเจือจานซึ่งกันและกันแต่ว่าหัดเมตตาก็อย่าเมตตามากเกินไป คำว่าเมตตาเขาเอ็นเราขาดนั่นบางบุคคลคนมายืมเงินก็ให้ไปมาขอก็ให้ไปให้ไปให้ไป โดยแต่เมตตาคนอื่นตนเองหมด มันตนเองหมดแล้วก็บ่นว่าเขาไม่คืนเงินให้เขา ไม่ช่วยเหลือเรา ทำคุณกับคนไม่ได้คุณหรอก ไม่ได้ประโยชน์ไม่ทำบุญกับคนสร้างคนไม่ขึ้น มันไม่รู้จักบุญจากคุณของเรา นี่บางบุคคล อันนั้นก็ใจกว้างอยู่เปิดกว้างแต่ขาดสติปัญญานำพาให้ตนเองมีความทุกข์เกิดขึ้น ให้ถามเอาเมื่อไหร่ปีไหนก็ยังไม่ได้ก็เกิดทุกข์ นี่บางบุคคลก็เป็นเช่นนั้น บางบุคคลก็ ให้เขายืมไปเพื่อจะเอาดอกเบี้ยเอากำไรเขาไม่คืนทั้งต้นทุนทั้งดอกเบี้ยก็เกิดทุกข์อีกแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกิเลสมันอยากได้มาก เมื่อมันอยากได้มากมันก็เลยเกิดจะไม่มีความทุกข์มากเหมือนกันถ้าหากเราขาดสติปัญญา อันนี้คนที่มีธรรมะอันเขาต้องรอบคอบรู้จักกะแจกแบ่งตามได้ตามมีตามกำลังที่จะให้ได้ ให้คนฉลาด เมื่อเราเป็นคนหัดฉลาดแล้วเราก็จะเจือจาน แจกแบ่งซึ่งกันและกันสิ่งที่ควรแจกแบ่งได้นั้นเราก็รู้จักประมาณ เมื่อรู้จักประมาณคนนั้นจะไม่มีทุกข์นี่เป็นอย่างนี้จะใช้เงินในบ้านในช่องก็ไม่เป็นทุกข์เพราะรู้จักประมาณรู้จักพอดี พุทธเจ้าท่านสอนให้พวกเราหัดเป็นคนฉลาด ก็เรียกว่าสร้างบุญกุศลบุญคือความสุขใจกุศลคือความฉลาด บุคคลจะสร้างคุณงามความดีได้ก็ต้องเป็นคนฉลาด ถ้าไม่ฉลาดแล้วทำไม่ได้ คนไม่มีสติปัญญาไม่ฉลาดจะทำบุญ มันก็ทำไม่ได้ แต่ไปทำบาปความชั่วมันทำง่ายคนที่ไม่มีสติปัญญา เพราะมันไม่รู้บุญรู้บาป นี่เป็นอย่างนี้ แต่ส่วนเขาทำความดีนั้นเขาทำไม่ได้เขาไม่รู้จักความดี คนไม่มีสติปัญญาทำบุญได้น้อยทำบาปบาปได้ง่าย แต่บุคคลมีสติปัญญาพร้อมมูลบริบูรณ์นั้นจะทำบาปความชั่วนั้นเขารู้เขาทำยาก แต่ทำคุณงามความดีเขาทำง่ายเพราะเขาเป็นคนฉลาด พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้อย่างนี้ เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายที่พากันสร้างความดีเขาเรียกว่าเป็นคนฉลาดเป็นคนมีกุศลกุศลก็คือความฉลาดนั่นเอง เมื่อมีความฉลาดแล้วก็สร้างความสุขให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนเพื่อให้ตนได้ที่พึ่ง นั่นแหละเราทุกคนพึ่งคุณงามความดีอยู่ทุกวันนี้ ถ้าบุคคลใดทำบุญก็ต้องพึ่งบุญกุศลของตนบุคคลใดรักษาศีลก็พึ่งศีล บุคคลใดเจริญเมตตาภาวนาขยันหมั่นเพียรทั้งเช้าทั้งค่ำนั่งเจริญภาวนาฝึกฝนอบรมจิตใจ ให้สงบเพื่ออยากให้ใจของเรามีความสุขความสงบอยู่ อันนี้ก็เรียกว่าเรานั้น สร้างความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนมีความสุขตามระดับ เมื่อเรามีสติปัญญาไตร่ตรองใคร่ครวญค้นคว้าหาเหตุหาผลแล้ว การสร้างความดีนี้เป็นที่พึ่งของตน ในรับผลรับประโยชน์คือความสุขความเอิบอิ่มความแช่มชื่นเบิกบานอยู่ในบุญในกุศลของตน เรียกว่าบุคคลนั้นเป็นคนฉลาดสร้างความดีมีที่พึ่ง เรามีที่พึ่งสิ่งเหล่านี้เองผู้มันไม่ทำอะไรมันทำบาปมันก็พึ่งบาป คนที่ทำความดีเขาก็พึ่งความดีของเขาคือความสุข เอาพวกเราท่านทั้งหลายคิดดูสิบางสำนักนั้นเขาบอกว่าทำอามิสบูชาทานวัตถุสิ่งของสู้ปฏิบัติไม่ได้ นี่บางสำนักที่เขาปฏิบัติ คนพูดเช่นนั้นแม้จะเป็นพระก็ดีเป็นโยมก็ดีเรียกว่าคนไม่รู้จักความดียังไม่เข้าใจ ในชีวิตของคนเราเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้อาศัยอะไรยังไม่เข้าใจ อันนี้คนที่ฉลาดเขาก็ต้องสร้างทั้งวัตถุสร้างทั้งความสงบเป็นคู่กันไป ถ้าไม่มีวัตถุแล้วจะอยู่อาศัยอะไรร่างกาย ถ้าไม่มีอาหารการกินไม่มีเครื่องนุ่งเครื่องห่มไม่มีที่พักพาอาศัยไม่มีรถมีเรือไปที่โน่นที่นี่ เราจะไปแต่ปฏิบัติบูชานี้เราจะได้อะไร ถ้าเราไม่มีที่พึ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราจะอยู่เปลี่ยวๆจะมีอะไรกิน เหตุฉะนั้นวัตถุทั้งหลายนั้นมันเป็นเครื่องบำรุงร่างกายเมื่อมีร่างกายแล้วก็ร่างกายสร้างความดี ให้เกิดผลเกิดประโยชน์ขึ้น นี่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปฏิบัติทางอมิตรบูชาด้วยปฏิบัติบูชาด้วยการปฏิบัติ ที่จึงเป็นผลเป็นประโยชน์ที่จะไปทั้งคู่ไปด้วยกัน จนถึงที่สุดเข้านิพพานพุทธจึงจะเป็นที่พ้นไปจากกองทุกข์ทั้งปวงเป็นจุดหมายปลายทาง ถ้าหากพวกเรานึกดูแล้วว่าเราจะทำบุญเหมือนทุกท่านซื้อสิ่งของมานี่แหละ เมื่อซื้อสิ่งของมานี้มาทำบุญเป็นวัตถุอย่างนี้ มันกำจัดกิเลสออกไปแล้วคือโลภะอยู่ในใจของเราความตนีอยู่ในใจของเรานั้น มันกำจัดออกไปได้ มันจึงซื้อของมาทำบุญได้ ถ้าหากเราไม่ชนะความตนีความโลภะนั่นนะ เราซื้อของมาทำบุญไม่ได้ให้ค่ารถค่าเรือจะไปทำบุญทำกุศลที่โน่นที่นี่ก็ไปไม่ได้มีเงินอยู่แต่มันไปไม่ได้เห็นไหมบางบุคคลเราชวนมาเขายังมาไม่ได้ เพราะเขาติดความตนีอยู่ เขาก็ละไม่ได้เมื่อละไม่ได้เขาก็ไม่เห็นวัดเห็นวาไม่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมเขาก็มืดมนอนธการอยู่ยังไม่ฉลาด นี่เป็นเช่นนั้น แต่พวกเราฉลาดแล้วเราก็ทำตามมักมาได้ของตน มันก็กำจัดความตนีออกจากดวงใจให้ใจของเราสบายขึ้นนี่ว่าละกิเลสคือโลภะออกจากใจให้เบาบางลงไปด้านวัตถุ เมื่อพวกเราตั้งใจรักษาศีล ศีลมันก็ละงับความโกรธผู้ใดชอบโกรธชอบเกลียดอิจฉาพยาบาท ถ้าเกิดรักษาศีลขึ้นมาแล้วศีลมันก็ ระงับความโกรธนั้นให้เบาบางลงไปไม่ค่อยอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรใครเพราะเขามีเมตตาศีลข้อหนึ่งก็บอกแล้วให้มีเมตตา บุคคลอื่นและตนเองผู้ที่มันมีชีวิตอยู่และสัตว์ทั้งหลาย เพราะทุกคนรักชีวิตของตน ไม่ควรเบียดเบียนกันไม่ควรทำร้ายกัน ควรอยู่ด้วยกันแบบความสามัคคีมีเมตตา เนี่ยมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้มันก็ไม่มีโกรธมีเกลียด เพราะศีลเป็นเครื่องกำจัดความโกรธให้เบาบางลงไป ภาวนานั่นระงับความหลง เราหลงว่าอะไรถูกอะไรผิดจะไม่เข้าใจเหมือนบุคคลไม่มีปัญญา บุคคลไม่มีปัญญาเขาพาทำชั่วเราทำกับเขาแต่พาทำดียังคอยชั่วหน่อยมันจะได้ทำกับเขา อันนั้นคนไม่มีปัญญา นี่เมื่อเราภาวนาแล้วเราก็ฉลาดว่าอันนี้ทำแล้วมันมีประโยชน์อย่างนี้ มีคุณอย่างนี้ ให้ความสุขอย่างนี้แก่บุคคลกระทำ ก็เรียกว่าเราภาวนารู้จักหนทางที่ปฏิบัติ เป็นสัมมาอาชีวะจะเลี้ยงชีวิตก็โดยชอบธรรม จะปฏิบัติตนอย่างไรก็ให้ถูกตามทำนองของธรรมเพราะเกิดความฉลาดขึ้นจากการเจริญภาวนา นี่ให้รู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้คุณรู้โทษรู้ประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ จึงจะได้เรียกสรรหา เอาแต่สิ่งที่มันมีประโยชน์เกิดขึ้น เราปฏิบัติตนไปตามประโยชน์ที่ถูกต้องนั้นผลออกมาก็คือความสุขเกิดขึ้นแก่ตน นี่ทุกคนก็ควรเจริญภาวนาเพื่อจะให้จิตใจของเราสงบแล้วเราจะได้ดู เรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราก็จะได้สบายเกิดขึ้น วันนี้เราพิจารณาทางด้านปัญญาก็เหมือนกันเราอยู่ด้วยกันในสังคมทั้งหลาย เราจะอยู่ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขอยู่ในครอบครัวก็ดีอยู่กับหมู่กับฝูงก็ดีแล้วจะทำให้มีความสุขเกิดขึ้นแล้วก็ฉลาดในการพิจารณาว่า เราทั้งหลายนี่อยู่ด้วยกันอย่างไรในครอบครัวจะไม่ผิดไม่เถียงกันจะได้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขสบาย เราจะได้มีสติปัญญาหาอุบายอยู่ด้วยกัน แบบมีความสามัคคีได้นี่มันสงบแล้วมันมีปัญญาอย่างนี้ มันนี้อยู่กับหมู่ชนทั่วไปทำการงานต่างๆอยู่ในสังคมแล้วก็รู้จักหน่วยงานนั้นว่าปฏิบัติยังไงอยู่ด้วยกันจึงจะไม่ผิดเถียงไม่โต้แย้งกันไม่ขัดข้องหมองใจกัน ก็อาศัยคนฉลาดทั้งนั้นเอง เนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่กับประเทศชาติบ้านเมืองก็ดีไม่ทำเสียหายอะไร แต่ในสังคมทั่วไปและทรัพย์สมบัติของประเทศชาติก็เหมือนกันไม่เสื่อมเสียหายเปล่าประโยชน์ก็เป็นคนฉลาดกันทั้งนั้น เมื่อคนฉลาดเขาจะเรียกแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ทั้งนั้น แม้คนฉลาดจะซื้อผลไม้เขาก็เรียกเอาผลไม้ตั้งแต่มันไม่เน่าไม่เสียหายไปรับประทาน ซื้อสิ่งของเขาตรวจตาให้ละเอียดละออแล้วไม่ใช่ของปลอมหรือไม่ใช่ของสกปรกไม่ใช่ของเก่าที่ไร้คุณค่า อันบุคคลที่เจริญภาวนาเป็นผู้ฉลาดอย่างนี้เองมีปัญญาแล้ว เขาจะทำอะไรก็ดีเขาต้องทำสิ่งที่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา เขาจะพูดอะไรก็ดีเขาพูดคุยกับเรื่องสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนและบุคคลอื่นด้วยอย่างสั้นๆ เขาจะคิดอะไรก็ดีเขาจะคิดให้เป็นประโยชน์ทั้งตนและบุคคลอื่นและในสังคมทั่วไปให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขความคิดเขามีเมตตาอย่างนั้น เรียกว่าบุคคลนั้นทั้งทำทั้งพูดทั้งคิดเป็นไปในตามทำนองคองธรรม นำแต่ความสุขความเจริญมาให้ทั้งตนและบุคคลอื่นและปวงชนทั่วไปในโลกนี้ นี่พวกเราท่านทั้งหลาย ควรแล้วที่พวกเรามาสร้างความดีในวันนี้ก็เรียกว่าเรามาทำความดีโดยเฉพาะตนและบุคคลอื่นด้วย เมื่อเราทำแล้วเรามีความดีแล้วเราก็ควรที่จะแผ่เมตตาให้บุคคลเขาไม่มาบ้าง หรือปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายผู้ที่ล่วงลับดับไปแล้วบ้างบางคนเขาไม่ได้ทำความดีมากเหมือนอย่างพวกเรา เขาทำแต่บาปหยาบช้าด้วยกายวาจาใจของเขาตายไปแล้วเขาไปตกทุกข์ได้ยากอยู่คุณตาคุณยายก็ดีเพื่อนฝูงก็ดีบางบุคคล เราก็ควรมีเมตตาเขา แต่ญาติของพวกเรานี่บางบุคคลสร้างแต่คุณงามความดีทั้งทำบุญทำทานการกุศลรักษาศีลภาวนา เข้าวัดเข้าวาอบรมตนเองอยู่พวกนี้ตายแล้วไปเกิดสุคติ เราก็รู้ว่าญาติของเราเก่งทำแต่ความดีคุณตาคุณยายก็เหมือนกันพ่อแม่ที่ล่วงลับดับไปเพื่อนฝูงก็เหมือนกันพวกนี้ไปสุขเรารู้วันนี้เรานี่จะมีชีวิตอยู่ยิ่งมีคุณค่าสูงมีประโยชน์มาก ได้พากันสร้างสมอบรมบารมีไกลแสนไกลที่ไหนก็ไปปลูกฝังเรียกว่าฝังไว้ในศาสนา ปลูกให้มันเกิดดอกออกผลมีแต่คุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตน นี่ก็เรียกว่าพวกเรานี่ฉลาดยิ่งมีคุณค่ามีประโยชน์มากขึ้นที่ยังมีชีวิตอยู่ คนเรามีชีวิตอยู่วันหนึ่งหนึ่งแล้วได้ทำแต่คุณงามความดีไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีคุณค่ามากมหาศาล เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนว่าคนเรานี่เกิดขึ้นมาไม่ให้ประมาท ให้พากันขวนขวยสร้างเอาแต่คุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่สันดานตน ทุกคนนั้นจึงจะได้รับผลและประโยชน์สมว่าเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้ว มีเหตุมีผลว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำบาปมีความทุกข์ทำบุญมีความสุขใจ เหตุฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้พากันตั้งใจมาทอดผ้าป่าในวันนี้เมื่อได้ยินได้ฟังที่อาตมาอธิบายธรรม แล้วก็ควรจะน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตนผลก็จะเกิดขึ้นแก่ตนได้รับความร่มเย็นเป็นสุขก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน มาฟังธรรมในวันนี้หากได้มีจิตประสงค์จำนงปรารถนาในสิ่งใดเอาไว้ในใจ ก็อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสากลโลกนี้จงโปรดประทานพรให้ทุกท่าน ได้รับแต่สิ่งที่ตนเองตั้งความปรารถนาเอาไว้โดยทั่วกันก็ขอยุติการบรรยายธรรมไว้เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้